ถ้าพูดถึงดิจิม่อนย้อมแมวสักตัวหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจะต้องนึกถึงเผ่าพันธุ์ของโกสึม่อนแน่นอนครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องดิจิม่อนนะครับวันนี้ผมจะยกดิจิม่อนตัวหนึ่งครับผมเป็นสายพันธุ์ของโกสึม่อนนะครับมาคุยให้กับทุกคนฟังว่ามันพัฒนาร่างเนี่ยเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับซึ่งผมต้องบอกว่าโกสึม่อนเป็นดิจิม่อนยุคแรกๆที่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนก็รู้จักมันเป็นดิจิม่อนที่เรียกว่ามีรูปร่างเป็นหินรูปร่างก็จะเหมือนกับคนนะครับมีแขนมีขาอะไรพวกนี้ไปนะครับแล้วก็มันมีสายพัฒนาร่างที่ผมใช้คำว่าเยอะมากครับผมแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดผมก็เลยจะขอเอามาคุยในเชิงที่ว่าสายหลักของโกสึม่อนเนี่ยมีตัวอะไรบ้างถ้าพูดถึงสายหลักของมันก็คงหนีไม่พ้นกับพวกสายพันธุ์ที่เป็นแบบย้อมแมวเนาะของตัวโกสึม่อนนะครับที่บอกว่าพัฒนาเป็นโตเต็มวัยปุ๊บกลายเป็นน้ำแข็งเปลี่ยนแค่สีใช่ไหมร่างสมบูรณ์แม่งก็เปลี่ยนแค่สีอีกอะไรเงี้ยแล้วร่างสุดยอดของมันนะครับก็มีเหมือนกันครับผมซึ่งอันนี้ผมหาจากข้อมูลของเว็บสารานุกรมมานะครับเท่าที่ผมรวบรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวโกสึม่อนนะครับเขามีการแตกสายการพัฒนาร่างที่เป็นโตเต็มวัยไปอีกหลายตัวนะครับและแน่นอนว่าเมื่อมีโตเต็มวัยหลายตัวมันก็แตกไปเป็นร่างสมบูรณ์ได้อีกหลายตัวนะครับซึ่งผมเนี่ยต้องบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับเอาสายหลักของมันมาคุยก็คือเป็นสายย้อมแมวนั่นแหละเนาะแล้วก็จะมีร่างโตเต็มวัยอีกสัก2ตัวนะครับมายกตัวอย่างให้ฟังซึ่งไอ้ร่างโตเต็มวัย2ตัวนี้ก็อาจจะแตกสายไปเป็นดิจิมอนสายอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะมีการพูดถึงคร่าวๆนะครับแต่ว่าคงไม่ได้เจาะนะครับเพราะถ้าเจาะปุ๊บเนี่ยดิจิมอนคลิปนี้จะมีเป็น 20-30 ตัวเลยครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเอาสายหลักของตัวโกสึม่อนมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังเฉยๆถือว่าเป็นประเด็นหลักของคลิปนี้กันแล้วกันถ้าเกิดว่าจะเสริมอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับตัวโกสึม่อนนะครับสายพัฒนาตัวอื่นที่ท่านผู้ชมรู้อย่างนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะใช้คำว่าในคอมเมนต์เปิดกว้างนะครับแต่ว่าในเนื้อหาของคลิปนี้ก็จะค่อนข้างบีบนิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้มันบานปลายนะครับโอเคถ้าพูดถึงโกสึม่อนนะครับในเมื่อโกสึม่อนเป็นตัวหลักเราก็ต้องมาดูเลยว่าดิจิม่อนตัวไหนนะครับที่เป็นร่างทารกตัวแรกของมันเลยเริ่มจากทารกหนึ่งเลยนะครับผมก็คือจะเป็นเจ้าซูนามอนนั่นเองครับซูนามอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างทารกหนึ่งรูปแบบสลามนะครับซึ่งตัวของมันเนี่ยมีความเป็นสลามจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ต้องบอกว่าชื่อของซูนามอนนะครับผมซูนะเนี่ยมันแปลว่าทรายครับผมก็ถ้าเกิดว่ามันจะกลายเป็นโกซูมอนแล้วมันเป็นทรายมาก่อนอันเนี้ยเข้าใจได้มากๆเลยนะครับข้อมูลบอกว่าตัวของซูนามอนนะครับเป็นดิจิมอนสลามที่มีความละเอียดเหมือนกับทรายนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่เป็นเด็กทารกนะครับแล้วก็ไม่มีพลังโจมตีอะไรเลยนะครับชอบอยู่นิ่งๆชอบอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะไรพวกนี้เวลาที่เขาตกใจอะไรพวกนี้นะครับเขาก็สามารถที่จะแตกกระจายร่างกายของเขาแล้วก็กลับมารวมกันที่หลังได้ครับซึ่งการจะรวมเป็นรูปเป็นร่างให้เป็นซูนามอนตัวนี้ได้นะครับมันก็จะมีเป็นดวงตาของเขานะครับซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นแกนหลักของตัวเขาเองแล้วก็เขาที่มีลักษณะเป็นหินแล้วก็ตัวจุกนมที่อยู่ที่ปากของเขานะครับหมายความว่าถ้าเขาแตกกระจายออกไปปุ๊บเนี่ยไอ้เขาอาจจะไปส่วนหนึ่งตาไปส่วนหนึ่ง จุกนมไปส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่พอถึงกลับมารวมตัวกันปุ๊บก็ต้องมีร่างกายเป็นแบบนี้ถึงจะกลายเป็นซูนามอนที่สมบูรณ์นะครับเวลาที่มันจะโจมตีศัตรูนะครับมันก็ใช้ทรายที่อยู่ตามร่างกายของมันเนี่ยสาดใส่ศัตรูตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นโกโรมอนครับโกโรมอนเป็นดิจิมอนร่างทารก2รูปแบบหินผาไอตัวนี้เนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ถ้าผมมองภายนอกนะผมก็รู้สึกถึงตัวโกสึม่อนได้เหมือนกันครับเพราะว่าสีของหินนะครับผมรูปร่างของหินเนี่ยก็มีความคล้ายกับโกสึม่อนแล้วนะครับแล้วก็ที่ดวงตาของเขาก็เป็นสีเหลืองเหมือนกับโกสึม่อนเลยโกโรมอนนะครับเขายังเป็นดิจิมอนหินอ่อนๆนะครับก็คือตัวเล็กแล้วก็ไม่ได้มีความแข็งแรงอะไรถ้าเกิดว่าโดนอุปกรณ์หนักๆทุบเข้าไปเนี่ยร่างกายของเขาก็แตกสลายได้เหมือนกันนะครับด้วยไซส์ของเขานี้นะครับผมถ้ามองในเชิงของความเป็นดิจิมอนทารก2นะครับที่เป็นระดับเดียวกันอย่างเงี้ยตัวโกโรมอนถือว่าเป็นดิจิมอนที่มีตัวแข็งมากๆนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่าร่างกายของโกโรมอนนะครับมันจะมีส่วนรูนะครับผมซึ่งในส่วนรูอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวโกโรมอนเนี่ยค่อยๆสามารถเก็บพวกอาหารมากินได้นะครับแล้วก็การที่ดูดซับสารอาหารนู่นนี่นั่นไปก็จะทำให้ตัวของโกโรมอนมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการเติบโตจนสามารถกลายเป็นตัวโกสึม่อนได้นั่นเองครับท่าไม้ตายของโกโรมอนนะครับก็คือจะเป็นท่า Rock Blaze ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็คือจะเป็นการใช้ไอ้รูหินที่อยู่รอบตัวของเขาเนี่ยเขวี้ยงโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับคือที่จริงเนี่ยข้อมูลก็ค่อนข้างสื่อนะครับว่าตัวของโกโรมอนเนี่ยน่าจะพัฒนาร่างกายเป็นเจ้าโกสึม่อนได้แต่ว่าความเป็นจริงแล้วครับเขาสามารถพัฒนาไปเป็นแบบพวกดิจิมอนร่างเจริญวัยที่มีความเป็นหินผาตัวอื่นได้พอสมควรเลยนะครับก็ใช้คำว่าเหมือนโกสึม่อนที่ผมตั้งใจจะทำไว้ในคลิปนี้ก็คือว่ามันแตกสายไปได้เยอะนะครับแต่ว่าสายหลักก็ต้องเป็นโกสึม่อนครับและแล้วก็เดินทางมาถึงกับตัวหลักของคลิปนี้กันแล้วนะครับก็คือโกสึม่อนครับผมโกสึม่อนเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบหินแร่ประเภท Data ครับซึ่งไอตัวนี้นะครับผมมันเป็นดิจิมอนที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากพวกข้อมูลของเหมืองข้อมูลของหินผาอะไรพวกนี้มารวมกันนะครับแล้วก็ก่อกำเนิดกลายเป็นตัวโกสึม่อนนะครับซึ่งตัวของเขานะครับแม้ว่าจะเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยแต่ก็มีนิสัยที่ค่อนข้างร่าเริงนะครับแล้วก็มีความแข็งแกร่งทางร่างกายนี่ค่อนข้างสูงเพราะว่าเขามีร่างกายเป็นหินเขาก็จะมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจะใช้คำว่ามนุษยสัมพันธ์ที่ดีดิจิมอนสัมพันธ์ที่ดีละกันนะครับผมก็คือสนิทสนมกับดิจิมอนตัวอื่นได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมาทำให้เขาโกรธอย่างนี้เขาก็เป็นดิจิมอนที่พร้อมจะใช้กำลังในการแก้ปัญหานะครับโจมตีดิจิมอนตัวนู้นตัวนี้ที่มาทำให้เขารู้สึกไม่พอใจได้ครับซึ่งอาการโกรธของตัวโกสึม่อนนี่ต้องบอกเลยว่าดุจดั่งภูเขาไฟที่ระเบิดตุ้มนะครับอันนี้เขาก็เป็นการเปรียบเทียบนะเวลาที่โกสึม่อนเขาโมโหแล้วก็อาละวาดนู่นนี่นั่นเนี่ยก็แทบจะไม่มีใครหยุดเขาได้เลยนะครับซึ่งตัวของโกสึม่อนเองนะครับข้อมูลของ Digimon.net ก็มีการระบุไว้เลยว่าเขาเป็นดิจิมอนที่เป็นหินแร่นะครับด้วยความที่เป็นหินแร่มันก็ซุกซ่อนความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นดิจิมอนที่มีความหลากหลายนะครับซึ่งถ้าเป็นร่างโตเต็มวัยที่ผมจะเอามาคุยให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นะมันจะมีอยู่3ตัวครับผมซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับข้อมูลตัวเนี้ยของโกสึม่อนให้นะครับว่า เขาพัฒนาร่างกายเป็นไอ้3ตัวนั้นได้ยังไงครับแต่ความเป็นจริงแล้วมีมากกว่า3ตัวแน่ๆนะครับท่าไม้ตายของตัวโกสึม่อนนะครับก็คือจะเป็น Angry Rock ครับผมก็คือเป็นการใช้หินก้อนใหญ่พุ่งเข้าโจมตีใส่ศัตรูครับก่อนจะไปร่างพัฒนาของตัวโกสึม่อนอย่างนี้นะครับก็ขอพูดถึงโกสึม่อนที่เป็นร่าง X Antibody กันก่อนนะครับโกสึม่อนที่เป็นร่าง X Antibody นะครับเขาเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบหินแร่ประเภท Data นะครับผมก็เป็นข้อมูลเดิมนั่นแหละนะทีนี้เนี่ยการที่เขาได้รับ X Antibody ไปหนึ่งคือเราจะเห็นได้เลยว่าร่างกายของเขามีความอ้วนท้วนมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับก็คือพวกข้อมูลหินแร่ข้อมูลหินผาอะไรพวกนี้ที่อยู่ในตัวดั้งเดิมของโกซึมอนนะครับมันก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำให้เขามีพลังป้องกันที่มหาศาลมากเลยครับผมแล้วก็พละกำลังในการโจมตีของเขาก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันครับร่างกายที่ใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็มือที่มีขนาดกว้างใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยครับผมมันก็ทำให้เขา power up แล้วก็สามารถโจมตีได้รุนแรงครับซึ่งร่างกายของเขานะครับผมเขาสามารถโจมตีในลักษณะของการต่อยก็ได้หรือจะเป็นการพุ่งชนศัตรูก็ได้ครับผมซึ่งการที่เขากลายเป็นร่างนี้น้ำหนักตัวของเขาก็มีเยอะขึ้นอยู่แล้วเนาะก็สามารถโจมตีได้รุนแรงอันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับท่าไม้ตายของเขานะครับก็คือจะเป็นการใช้ร่างกายเนี่ยพุ่งชนศัตรูอย่างรุนแรงครับท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่า Rage Rock ครับผมซึ่งท่าไม้ตายนี้นะครับถือว่าเป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงมากๆในหมู่ของดิจิมอนร่างเจริญวัยต่อไปก็จะเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยของโกซึมอนแล้วนะครับผมอยากจะเกริ่นสักนิดนึงครับผมมีตัวหนึ่งที่ผมจำเป็นต้องตัดไปทั้งที่ก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นร่างพัฒนาของโกซึมอนนั่นก็คือเจ้าโกเลมอนนั่นเองครับโกเลมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนหินผาใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นดิจิมอนที่ถ้าบอกว่าพัฒนาร่างจากโกซึมอนเนี่ยมองว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับแต่ว่าไอ้โกเลมอนนะครับมันมีสายพัฒนาร่างตรงของมันอีกครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้ผมบอกแล้วผมมาพูดถึงสายหลักของตัวโกซึมอนผมก็เลยจะขอตัดโกเลมอนไปนะครับซึ่งตัวของโกเลมอนแน่นอนว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกกับตัวมันอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้รู้ว่ามันพัฒนาร่างมาจากตัวอะไรนะครับอ่ะโอเคผมขอสรุปตรงนี้ว่าโกซึมอนเป็นโกเลมอนได้ไหมเป็นได้แต่ถามว่าใช่สายหลักไหมไม่ใช่ครับผมสายหลักจริงๆของตัวโกซึมอนคือเจ้านี่ครับไอซ์มอนนั่นเองครับผมไอซ์มอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบน้ำแข็งประเภท Data ครับถ้าบอกว่าโกซึมอนเป็นดิจิมอนที่เติบโตมาจากข้อมูลของหินผาหินแร่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับตัวของไอซ์มอนก็ถือกำเนิดขึ้นมาจากพวกข้อมูลที่เป็นน้ำแข็งครับซึ่งมันไม่ใช่น้ำแข็งธรรมดาด้วยนะมันเป็นน้ำแข็งที่มีความแข็งมากๆเลยเป็นร่างพัฒนาของโกซึมอนนะครับใช้คำว่าเป็นพัฒนาร่างแบบกึ่งกลายพันธุ์ก็แล้วกันเนาะก็คือว่าร่างกายของโกซึมอนเนี่ยมันมีการรับข้อมูลของพวกน้ำแข็งเข้าไปก็เลยกลายมาเป็นไอซ์มอนอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลสันนิษฐานของพวกแบบนักวิจัยดิจิมอนนะครับซึ่งตัวของเขาเองก็มีพลังที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยการที่เขาเป็นน้ำแข็งเขาก็จะมีความสามารถในการใช้น้ำแข็งโจมตีครับท่าไม้ตายของไอซ์มอนนะครับก็คือ Ice Ball Bomb ครับเป็นท่าไม้ตายที่ยิงลูกระเบิดโจมตีใส่ศัตรูนะครับซึ่งระเบิดนี้จะมีคุณสมบัติเป็นน้ำแข็งครับผมซึ่งถามว่าเขาเก่งกว่าโกซึมอนเยอะไหมก็พอสมควรนะครับเนื่องจากว่าเป็นการพัฒนาร่างที่ไม่ใช่ไก่กานะครับผมก็คือทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจริงๆสมกับที่ร่างเจริญวัยกลายเป็นร่างโตเต็มวัยนะครับไม่ใช่คิดว่าเฮ้ยแค่เปลี่ยนสีปุ๊บมันจะไม่เก่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นซึจิดารุมอนครับ ซึจิดารุมอนนะครับเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบกลายพันธุ์ประเภท Data ครับซึ่งไอตัวนี้ถามว่าเป็นร่างตรงของโกซึมอนไหมก็ไม่ถึงกับตรงครับผมแต่ว่าเอามาคุยได้ต่างจากของโกเลมอนเพราะโกเลมอนมันมีร่างก่อนหน้านั้นเป็นร่างตรงของมันแต่ว่าซึจิดารุมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ทุกคนดูก็รู้เนาะมันคือร่างย้อมแมวของตัวยูคิดารุมอนซึ่งซึจิดารุมอนนะครับซึจิเนี่ยมันแปลว่าดินครับผมซึ่งการที่เราได้เห็นว่ามันมีร่างกายเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับมันก็เป็นเหมือนกับดินเหนียวอะไรพวกนี้ไปนะครับซึ่งตัวของซึจิดารุมอนกับโกซึมอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นแต่ว่าคุณสมบัติของความเป็นดินกับหินเนี่ยโอเคอันนี้คือเป็นการเชื่อมโยงได้แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าร่างทารกที่ผมคุยให้ฟังตั้งแต่แรกนะครับซูนามอนอย่างเงี้ยเขาเป็นทรายมาก่อนใช่ไหมพอเป็นทรายปุ๊บเติบโตมาเป็นหินแล้วมันจะแปลกอะไรกับการที่เขาจะเป็นดินได้แล้วก็ตัวของซึจิดารุมอนเนี่ยข้อมูลก็บอกว่าเขาเป็นยูคิดารุมอนที่มีการกลายพันธุ์อะไรเงี้ยกลายเป็นสายพันธุ์ที่ใช้ธาตุดินเป็นหลักนะครับซึ่งตัวยูคิดารุมอนใช้ธาตุน้ำแข็งในการต่อสู้ใช่ไหมครับซึ่งตัวของซึจิดารุมอนเนี่ยก็จะมีนิสัยที่คล้ายกับตัวโกซึมอนด้วยนะครับมีการอ้างอิงว่าเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะสงบเสงี่ยมนะครับผมไม่ค่อยหาเรื่องใครก่อนสงบนิ่งแต่ไม่ถึงขั้นร่าเริงเหมือนกับตัวโกซึมอนนะแต่ว่าเวลาเขาโมโหนี่คือแบบว่าสามารถใช้กำปั้นของเขาในการกำจัดศัตรูได้อย่างง่ายดายเลยเช่นกันนะครับท่าไม้ตายของตัวซึจิดารุมอนนะครับก็คือ Great Wave ครับผมท่าไม้ตายนี้นะครับก็คือจะเป็นการใช้หมัดของเขาต่อยเข้าไปที่ศัตรูอย่างรุนแรงครับซึ่งมันเป็นหมัดที่มีพลังมหัศจรรย์นะครับก็คือสามารถใช้พลังของทั้งร่างกายรวบรวมไปที่กำปั้นแล้วก็ต่อยศัตรูให้บาดเจ็บอย่างหนักหน่วงได้เลยครับและต้องบอกว่าตัวของซึจิดารุมอนนะครับมันก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่ากลายพันธุ์มาใช่ไหมร่างพัฒนาตรงๆของมันก็ไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับว่ามันมีตัวไหนที่เป็นสายตรงหรือเปล่าถ้าอ้างอิงข้อมูลตามเกมก็อาจจะมีสายพัฒนาไปเป็นตัวนู้นตัวนี้ได้อีกทีหนึ่งละกันก็ให้เห็นว่ามันเป็นดิจิมอนกลายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติเป็นดินนะครับก็เลยเชื่อมโยงกับตัวโกซึมอนได้ทีนี้เนี่ยตัวต่อไปอันนี้เด็ดเลยครับผมก็คือโมโนโครมอนครับโมโนโครมอนเป็นดิจิมอนร่างโตเต็มวัยรูปแบบไดโนเสาร์สวมเกราะประเภท Data ครับซึ่งตัวของมันนะครับทุกคนดูให้ดีครับผมมันเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมครับคือผมตอนแรกกะจะไม่เอาไอ้ตัวนี้มาใส่แล้วนะครับแต่ว่าต้องใส่จริงๆนะครับเพราะว่าประทับใจสมัยเด็กนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครเคยดูดิจิมอน Zero Two นะครับก็จะเห็นว่า โกสึมอนเขาเป็นดิจิมอนคู่หูของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าจีโจสครับผมก็คือตอนนั้นเป็นช่วงที่เด็กๆที่ถูกเลือกนะครับเขามีการเดินทางไปทั่วโลกเพื่อจะเก็บกู้ดิจิมอนที่หลุดมายังโลกมนุษย์นะครับผมแล้วก็ตอนนั้นก็คือจะมีเคนกับยามาโตะที่เดินทางไปยังสถานที่ที่เป็นอารยธรรมมายานะครับตอนนั้นก็คือไปเจอกับจีโจสแล้วก็มีโกสึมอนเป็นคู่หูตรงนั้นนะครับผมโกสึมอนมันวิวัฒนาการร่างกลายเป็นโมโนโครมอนตัวนี้ครับซึ่งถ้าถามว่าโกสึมอนกลายเป็นโมโนโครมอนได้ยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมจะเชื่อมโยงให้ได้เลยก็คือโมโนโครมอนนะครับทุกคนลองดูร่างกายของมันให้ดีครับผมมันเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมแล้วก็ร่างกายส่วนสีดำทะมึนของมันนะครับผมมันคือส่วนเกราะครับซึ่งส่วนเกราะนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเกราะที่มีความแข็งมากๆนะครับทำให้เขาสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้เป็นอย่างดีแล้วก็เขาของเขานี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาสามารถขวิดศัตรูให้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนักได้เลยซึ่งในส่วนที่เป็นดำๆเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนกับแข็งเหมือนหินใช่ไหม พอมันแข็งเหมือนหินปุ๊บมันก็คงเป็นคุณสมบัติที่เอามาจากดิจิมอนที่มีคุณสมบัติข้อมูลความเป็นหินแร่อย่างตัวโกสึม่อนอย่างเงี้ยก็คงไม่แปลกตัวของโมโนโครมอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่ปกติแล้วนะครับจะไม่ค่อยไปต่อสู้กับใครก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีใครมารุกรานมันนะครับมันก็พร้อมที่จะเล่นงานดิจิมอนตัวนั้นแล้วก็นิสัยของเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยมนะครับแต่ว่าถ้าโมโหขึ้นมาปุ๊บก็จะกลายเป็นอีกบุคลิกนึงเลยนะครับเป็นบุคลิกที่มีความน่ากลัวนะครับพร้อมที่จะกำจัดศัตรูที่กล้ามาหาเรื่องมันท่าไม้ตายของมันนะครับคือการยิงกระสุนเปลวเพลิงที่มีพลังทำลายล้างสูงท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่า Volcano Strike ครับซึ่งตัวโมโนโครมอนนะครับก็ผมเกริ่นไว้ตรงต้นคลิปนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยก็โยงมาถึงตัวโมโนโครมอนด้วยว่าผมขอไม่แตกสายของไอ้ดิจิมอนตัวอื่นที่พัฒนาร่างมาจากโกซึมอนไปเยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าตัวโมโนโครมอนเองบอกได้เลยว่ามันมีตัวที่แตกสายวิวัฒนาการไปอีกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มันจบแค่ตรงนี้ครับผมให้เข้าใจว่าที่ผมยกโมโนโครมอนมาเพราะผมเห็นในของภาค Digimon Adventure Zero Two เท่านั้นเองส่วนสายพัฒนาร่างของโมโนโครมอนผมบอกได้แค่ว่ามันเป็นดิจิมอนไดโนเสาร์ซะส่วนใหญ่นะครับวันหนึ่งเราคงได้เอามาคุยกันเนาะพวกดิจิมอนสายไดโนเสาร์แบบนั้นนะทีนี้ก็ไปถึงร่างสมบูรณ์กันบ้างนะครับร่างสมบูรณ์ของสายพันธุ์โกซึมอนนะครับก็เป็นอินเซคิมอนครับผมอินเซคิมอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์รูปแบบหินแร่ประเภท Data ครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็เช่นเคยนะครับมันมีร่างกายเป็นโกซึมอนนะแต่ว่าสีเปลี่ยนไปเฉยๆครับซึ่งสีที่เปลี่ยนไปนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข้อมูลที่โกซึมอนเนี่ยเขาได้รับความเป็นอุกกาบาตมาอยู่ในตัวครับผมซึ่งอุกกาบาตเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่อยู่บนอวกาศใช่ไหมข้อมูลที่มีพลังเร้นลับพลังลี้ลับอะไรพวกนี้มันก็มารวมตัวอยู่ที่โกซึมอนแล้วก็กลายร่างเป็นไอตัวนี้ได้ครับซึ่งตัวของอินเซคิมอนนะครับก็ด้วยความที่เขาเป็นร่างสมบูรณ์นะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนของไอซ์มอนด้วยว่าแม้เราจะเห็นแค่ว่ามันเปลี่ยนสีไปก็ตามนะครับแต่ว่าพละกำลังของมันก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะจากการที่มันมีการอัพระดับนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยดูของภาคเซเวอร์นะครับก็คือเราจะได้เห็นว่าโยชิโนะก็มีการสบประมาทว่าฮะแปลงร่างแล้วคือแค่เปลี่ยนสีเหรอนะครับผมแต่ว่าความเป็นจริงมันก็เก่งอยู่เหมือนกันนะครับพลังป้องกันเนี่ยจะเป็นจุดเด่นของตัวอินเซคิมอนครับเพราะว่าเดิมทีแล้วโกซึมอนเขาเป็นหินแข็งๆใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นน้ำแข็งที่มีคุณสมบัติพิเศษก็แข็งกว่าเดิมแล้วคราวนี้กลายเป็นร่างสมบูรณ์แน่นอนว่าข้อมูลที่ได้รับมาจากอุกกาบาตมันก็ทำให้เขามีพลังป้องกันที่สูงขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็ท่าไม้ตายของเขานะครับก็คือการใช้คลื่นพลังโจมตีนะครับซึ่งว่ากันว่าคลื่นพลังนี้มีคุณสมบัติของพวกอวกาศอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเป็นพลังลี้ลับนะท่าไม้ตายมีชื่อว่า Cosmo Flash ครับผมซึ่งคลื่นพลังนี้ก็สามารถสร้างความเสียหายกับศัตรูได้เป็นวงกว้างด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมจะเป็นร่างสุดยอดแล้วนะครับซึ่งร่างสุดยอดตัวนี้เดี๋ยวผมก็ได้เอาไปคุยในคลิปโกเลมอนอีกแน่เลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีชื่อว่าบันโจโกเลมอนครับแน่นอนครับผมบันโจโกเลมอนก็เป็นดิจิมอนที่ผมใช้คำว่าอยู่จุดสูงสุดของพวกดิจิมอนหินผาแล้วครับเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบหินผาประเภทไวรัสนะครับตัวของบันโจโกเลมอนเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นร่างสุดยอดของทั้งสายพันธุ์โกซึมอนแล้วก็สายพันธุ์โกเลมอนได้ คือผมบอกไว้แล้วว่าไอ้ดิจิมอนที่เป็นหินอย่างเงี้ยมันมีความเป็นไปได้ซุกซ่อนอยู่เนาะการแปลงร่างเป็นดิจิมอนที่เกี่ยวข้องกับหินพวกนี้ซึ่งตัวของบันโจโกเลมอนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับคือต้องบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นดิจิมอนที่มีหลากหลายสายงานมากเลยครับผมมันเป็นสายพันธุ์ร่างสุดยอดของโกสึม่อนได้อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็เป็นสายพันธุ์ร่างสุดยอดของตัวโกเลมอนก็ได้แล้วมันก็เป็นหนึ่งในแก๊งบันโจดิจิมอนด้วยครับผมซึ่งดิจิมอนบันโจก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ามีคุณสมบัติพิเศษนะครับผมมีผ้าคลุมกักคุรันที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มซึ่งตัวของบันโจโกเลมอนเองก็มีเหมือนกันครับซึ่งตัวบันโจโกเลมอนก็ถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่มีศักดิ์ศรีที่สูงส่งนะครับเวลาที่เขาจะต่อสู้กับศัตรูเนี่ยเขาก็ต่อสู้อย่างตรงไปตรงมาและเขาก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ฝึกฝนวิชามานักต่อนักแล้วนะครับสถานที่ฝึกอันนึงของบันโจโกเลมอนก็คือจะเป็นสถานที่ที่มีชื่อว่ามูเกน Mountain นะครับผมก็คือ Infinity Mountain นั่นเองนะครับก็คือเป็นสถานที่ที่แบบมีดิจิมอนเก่งๆอยู่มากมายเขาก็ฝึกพลังของเขาอยู่ในสถานที่แห่งนั้นนะครับเพื่อที่จะได้ต่อกรกับศัตรูที่แข็งแกร่งแล้วก็สามารถเอาชนะได้อย่างสบายครับผมเขาเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างจะมีความหยิ่งในศักดิ์ศรีของเขาเองนะครับเวลาที่เห็นคนอ่อนแอถูกทำร้ายอย่างนี้ครับผมบันโจโกเลมอนก็จะไม่ยุ่งครับผมก็คือไม่ช่วยอะไรเลยแต่ว่าถ้าเป็นแบบเพื่อนพ้องของเขาถูกทำร้ายอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะเข้าไปสู้นะครับตำนานกล่าวไว้ว่าตัวของบันโจโกเลมอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนที่แข็งแกร่งขนาดที่ว่าถ้าเพื่อนพ้องของเขากำลังจะพ่ายแพ้ในการต่อสู้นะครับแล้วก็ตัวบันโจโกเลมอนเข้ามาช่วยปุ๊บเนี่ยศึกในครั้งนั้นจะจบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายบันโจโกเลมอนในทันทีท่าไม้ตายของบันโจโกเลมอนนะครับท่าไม้ตายแรกมีชื่อว่าเทมบะกาเอชิครับท่าไม้ตายนี้ก็คือเป็นการใช้มือขวาของเขานะครับผมทำให้มีคุณสมบัติกลายเป็นเหมือนค้อนแล้วก็ทุบโจมตีไปที่ศัตรูครับซึ่งท่าไม้ตายนี้สามารถทำให้ศัตรูกระเด็นไปสุดขอบฟ้าได้เลยนะส่วนท่าไม้ตายที่2นะครับบันโจโกเลมอนเขาจะใช้ไอ้ลูกแก้วที่อยู่ตรงท้องของเขานะครับลูกแก้วที่อยู่ตรงท้องของเขาอันนี้มันจะมีชื่อว่าคันชาคุดามะครับไอ้คันชาคุดามะนี้นะครับสามารถใช้ยิงลำแสงทำลายล้างโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าคันชาคุดัสครับผมซึ่งเป็นลำแสงทำลายล้างที่มีอานุภาพเป็นวงกว้างมากๆเลยนะครับเราจะเห็นว่ามันอยู่ที่ส่วนท้องเล็กๆใช่ไหมครับแต่เวลายิงออกมาแล้วเนี่ยระยะที่มันไกลขึ้นมันก็ทำให้ลำแสงเนี้ยมีความกว้างขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับส่วนท่าไม้ตายที่3นะครับคือการใช้ส่วนสว่านที่อยู่ที่มือซ้ายของเขาเจาะทะลวงทุกสรรพสิ่งนะครับซึ่งเขาบอกว่าต่อให้เป็นแบบว่าพวกเกราะที่ทำมาจากโคลนดิจิซอยอะไรเงี้ยถ้าโดนท่าไม้ตายนี้เข้าไปก็เละนะครับผมท่าไม้ตายนี้จะมีชื่อว่าโยโบริโครดิวครับนะก็เป็นสว่านสมชื่อเลยนะครับซึ่งถ้าเจาะดิจิซอยได้ขนาดนี้ก็แสดงว่าอำนาจทำลายล้างไม่ธรรมดาจริงๆครับและตัวต่อไปตัวสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับก็คือจะเป็น Ancient Volcamon ครับ Ancient Volcamon เป็นดิจิมอนร่างสุดยอด รูปแบบหินแร่ยุคโบราณประเภทไวรัสนะครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยตัวของ Ancient Volcamon นะครับเขาเป็นหนึ่งใน10นักรบในตำนานใช่ไหมครับแต่ว่าข้อมูลก็บอกไว้ว่าเขาเป็นนักรบธาตุดินครับด้วยความที่เขาเป็นนักรบธาตุดินเขาก็ต้องมีคุณสมบัติของความเป็นธาตุดินเนี่ยขั้นสูงสุดเลยนะเพราะว่าเขาเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดยุคแรกๆเลยนะครับซึ่งตัวของ Ancient Volcamon นะครับด้วยความที่เขาเป็นนักรบสปิริตธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นตอร่างก่อนหน้านี้ของเขาเนี่ยมันก็ควรจะเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นหินนะครับแล้วก็ ดิจิม่อนหินคลาสสิกก็ต้องเป็นตัวโกสึม่อนพัฒนามาเป็นไอซ์มอนที่เป็นตัวน้ำแข็งแล้วก็กลายมาเป็นอินเซคิมอนดิจิม่อนรูปแบบหินแร่ที่มีพลังของพวกห้วงอวกาศอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็ร่างสุดยอดนั้นก็จะเป็น Ancient Volcamon ตัวนี้นะครับซึ่งในบรรดา10นักรบนะครับผมตัวของ Ancient Volcamon นี่แหละครับเป็นดิจิมอนที่มีพละกำลังสูงที่สุดครับผมร่างกายของเขาก็จะมีความร้อนด้วยนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นดิจิมอนที่เป็นธาตุดินนะครับแต่ว่าเขาก็มีคุณสมบัติความเป็นแมกมาเป็นธาตุไฟอะไรเงี้ยหลั่งไหลอยู่ในตัวของเขานะครับแล้วก็ไอ้พวกแมกมาที่อยู่ตามตัวของเขานี่แหละครับมันเป็นตัวกระตุ้นทำให้ตัว Ancient Volcamon เนี่ยสามารถใช้พลังกายได้ค่อนข้างดีเลยเนื่องจากว่าเขาเป็น1ใน10นักรบสปิริตนะครับนักรบสปิริตจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือการส่งต่อ DNA ไปยังพวกแบบดิจิมอนยุคหลังๆนะครับซึ่งตัวของ Ancient Volcamon เขาก็เป็นเหมือนกับบรรพบุรุษของพวกดิจิมอนสายหินแร่หินผาอะไรพวกนี้ด้วยท่าไม้ตายของเขานะครับคือการระเบิดแมกมาออกมาจากส่วนหลังแล้วแมกมาเหล่านั้นจะพุ่งโจมตีใส่ศัตรูท่าไม้ตายมีชื่อว่า Atomic Bomber ครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งนะครับก็คือเขาจะรวบรวมสสารพลังทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายนะครับแล้วก็สร้างแรงระเบิดออกมาจากตัวของเขานะครับซึ่งระเบิดอันนี้มีคุณสมบัติเทียบเท่ากับ Big Bang ขนาดเล็กนะครับอันนี้ข้อมูลเขาเขียนไว้นะท่าไม้ตายนี้ก็จะมีชื่อว่าซูเปอร์โนวานั่นเองครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดิจิมอนที่ผมคัดมาคุยให้ฟังกันในคลิปนี้นะครับใช้คำว่าเป็นสายตรงที่สุดของโกซึมอนแล้วนะครับคือต้อง mark ไว้ว่าที่ตรงจริงๆแบบเถียงไม่ได้เลยก็คือจะเป็นซูนามอนโกโรมอนแล้วตัวพัฒนาของโกซึมอนที่เป็นไอซ์มอนกับอินเซคิมอนอันนี้ตรง 100% ครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวอื่นที่ผมบอกไปแล้วว่าเอ้ยทำไมถึงสันนิษฐานว่าเขากลายร่างเป็นดิจิมอนตัวนั้นตัวนี้ได้นะครับซึ่งอย่างของร่างสุดยอดผมก็ได้บอกเหตุผลไปแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ร่างตัวเต็มวัยที่แถมมาให้อย่างเงี้ยก็คือมีการใช้คุณสมบัติที่เป็นธาตุหินธาตุดินอะไรพวกนี้ก็ว่าไปก็เลยแบบขอใส่เข้ามาด้วยนะครับแต่ก็บอกไว้แล้วเหมือนกันนะครับว่าผมของดเว้นตัวโกเลมอนไว้เพราะว่าโกเลมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่ผมสามารถทำคลิปแยกได้อีกคลิปหนึ่งวันนี้ก็ขอให้รู้จักกับตัวโกซึมอนแล้วก็สายพัฒนาความเป็นไปได้ที่ใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ณเวลานี้ไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าท่านผู้ชมมีข้อมูลเสริมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะเพราะว่าสายพัฒนาของในคลิปนี้ต้องยอมรับจริงๆว่ามันมีความเป็นไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับแตกสายไปเป็นตัวนู่นตัวนี้อะไรพวกนี้ได้เยอะเลยตรงนี้ผมก็รอความคิดเห็นจากท่านผู้ชมเพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมก็วันนี้มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ